สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับบริษัท ยู ซี ไอ Media เสนอ
เมามันบันเทิงโอ้ยโอ้ยเมามันบันเทิงวันนี้เจ๊เมาก็มาเมากับหนุ่มหล่ออย่างเต้ยพงศกรโอ้ยที่ออกมาปฏิเสธเสียงแข็งว่าเปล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 ่าไปสวีทดูหนังกับมัดหมี่พิมพ์ดาวงานนี้จ่อไม่ถามเลยล่ะค่ะ
รอบหนังกาล่าครับไปกันหลายคนครับผมคิดว่ามันเป็นภาพตัดต่อครับยังมีติดภาพแบบพี่ตูนซึ่งเป็นนักแสดงทีมพันท้ายอยู่ด้วยผมคิดว่าเป็นเรากันไปกันหลายคนครับไม่ได้ไปกันสองคนครับใช่ครับเป็นเป็นภาพเป็นภาพซึ่งครอปมาที่มันเห็นผมกับมัดหมี่สองคนครับครับผม
โอ้โหไปกันหลายคนแต่ภาพติดมาแค่สองคนหนุ่มเต้ยเขายืนยันหนักแน่นว่าครอปภาพชัวร์
มีภาพพี่ตูนด้วยครับแล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่าเขาไปตัดเหลือเล็กๆนิดเดียวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับ
แล้วสนิทสนมกับมัดหมี่ขั้นไหนล่ะคะจนเป็นข่าวรักนอกจอเสี่ยงงั้นน่ะ
ยังไงก็ต้องสนิทครับเพราะว่าเล่นละครด้วยกันครับรู้จักกันมาปีกว่าแล้วครับตอนนี้ก็จะสองปีแล้วเนาะ
น้องก็สวยนะไม่หวั่นไหวบ้างเหรอล่ะคะ
ผู้หญิงเขาสวยทุกคนครับไม่ว่าพี่ก็สวยสวยคนละแบบครับคนเราจะสวยสวยสวยทุกคนเอ่ออันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับตอบแบบดาราอีกแล้ว
อ้าวก็ดาราตอบอยู่แล้วเนี่ยโอ๊ยถ้าเป็นพ่อค้าลูกชิ้นปิ้งเจ๊จะถามไหมล่ะเนี่ยเอ้าก็ยังไม่ใช่มัดหมี่ถามได้ไหมล่ะว่าสเปคแบบไหนถึงจะถูกใจเตยล่ะจ๊ะ
แบบพี่ก็ชอบครับหน้าหน้าตาน่ารักอย่างเงี้ย
โอ้ยเตยค่ะนี่ถ้าเจ๊อยู่คำตอบนี้เจ๊จะถือว่าเตยรับรักเจ๊แล้วนะเฮ้ยปากหวานซะจริงๆไปพักเมาส์กันก่อนเดี๋ยวกลับมาเมาส์ต่อในเมาส์มันบันเทิง
คืนหัวใจให้พ่อแม่ คืนลูกหลานสู่อ้อมกอด โครงการชุมชนอุ่นใจได้ลูกหลานกลับคืน เรานำผู้เสพผู้ติดยาเสพติดเข้ารับการบำบัดรักษา เฝ้าระวังปัญหายาเสพติดและอาชญากรรมให้ชุมชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้ทุกคนอุ่นใจ ชุมชนปลอดภัยได้ลูกหลานกลับคืน รวมพลังแจ้งเบาะแส หนึ่งสามแปดหก บำบัดรักษา หนึ่งหนึ่งหกห้า
นิรภัยโคราชจากปภแปดแปดวสอง
มีผู้ป่วยฉุกเฉินต้องการรถพยาบาลด่วนครับ
นิรภัยโคราชรับทราบ
เราเป็นมากกว่าวิทยุสื่อสาร บริษัท ยู ซี ไอ Corporation จำกัด
เมามันบันเทิงวันนี้อยู่กับผู้ชายที่กำลังตกเป็นเป้าหมายของเจเมาโอ้ยไม่ใช่กำลังตกเป็นข่าวรักนอกจอกับสาวมัดหมี่พิมพ์ดาวก็เลยไปถามเรื่องสเปคของหนุ่มเต้ยกันสักหน่อยละค่ะ
ผมมีสเปคหลายรูปแบบผมไม่ fix สเปคครับขอให้เข้าใจผมเพราะผมก็มาทำงานตรงนี้มันต้องเข้าใจมากๆเลยเพราะผมก็ต้องเรียนด้วยทำงานด้วยครับ
หากมัดหมี่เข้าใจเต้ยเป็นไปได้ไหมที่จะขยับความสัมพันธ์กันนะ
มันก็ขึ้นขึ้นอยู่กับอนาคตนะครับแต่ยังไงตอนนี้ผมก็ต้องเรียนก่อนครับเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ปีสี่แล้วจะต้องเรียนให้จบนะครับแล้วก็ทำงานด้วยครับ
แต่พอถามถึงความสนิทสนมเขาก็ยังยืนยันออกมาแล้วว่ายอมรับสนิทสุดๆค่ะ
ยอมรับว่าสนิทครับยังไงก็ต้องสนิทครับ ครับสนิทที่สุดในกองพันท้ายเลยว่าจะได้พี่น้องที่รู้ใจครับเพื่อนร่วมงานที่รู้ใจครับ
เอ๊ะหนุ่มเต้ยรู้ใจกับเข้าใจเหมือนกันไหมล่ะคะถ้าเหมือนก็รอรุ้นความสัมพันธ์ได้เลยเขาก็บอกมาแล้วว่าใครที่เข้าใจนั่นแหละสเปคว่าแล้วก็ขอตัวไปทำความเข้าใจเต้ยก่อนนะเพื่อจะมีโอกาสไปแล้วสวัสดีค่ะ
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้กับสำนักงานปปส.เพื่อสนับสนุนการแก้ไขปัญหายาเสพติด ต่อมาสำนักงานปปส.ได้นำพระราชทรัพย์ส่วนนั้นมาสมทบกับงบประมาณของสำนักงานเพื่อจัดตั้งเป็นกองทุนต่อต้านยาเสพติด โดยขอใช้ชื่อว่ากองทุนแม่ของแผ่นดิน มอบให้หมู่บ้านที่เข้าร่วมการแก้ปัญหายาเสพติด กองทุนแม่ของแผ่นดินก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จุดประสงค์ในการสนับสนุนให้หมู่บ้านชุมชนทั่วประเทศมีความเข้มแข็งและปราศจากยาเสพติด เริ่มแรกมีหมู่บ้านนำร่องจำนวน หกร้อยเจ็ดสิบสอง หมู่บ้าน ปัจจุบันมีจำนวนถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน หมู่บ้านเศษ และมีการเพิ่มขึ้นทุกปี จึงนับได้ว่าเป็นโครงการที่ยิ่งใหญ่และมีคุณต่อประเทศชาติอย่างยิ่ง